โอ้โหพี่น้องเหลืองสดใสข้างในก็สีแดงนะเม็ดสีแดงที่สวยเลย รู้หรือเปล่าว่านี่คืออะไร นี่ฮะ อันนี้คือมะระนะมะระขี้นกเรานี่แหละนะ ลูกใหญ่พอมันสุกมันก็จะแตกแบบนี้นะทำให้ เมล็ดเขาเนี่ย ตกลงแล้วก็เกิดใหม่นี่แหละคือธรรมชาติของเขาละ เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไปปลูกซะดีกว่า เนี่ยพี่น้องเป็นไงฮะนี่มะระนะมะระขี้นก เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไปโรยไว้แถวสวนนะ มันเกิดสักต้นสองต้นเดี๋ยวมันก็จะแพร่ขยายกันเองฮะนะ เราอย่าไปรอแต่ธรรมชาติเกินไปนะบางทีเราก็ต้องช่วยธรรมชาติกันด้วยนะ เอาไปโรยไว้ให้มันเกิดแถวสวนเราจะได้เก็บกินไงฮะนะ ผักดีๆมีคุณภาพถือว่า มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะ บางคนใช้เป็นในการ สมุนไพรนะรักษาเกี่ยวกับพวกโรคมะเร็งต่างๆ เนี่ย สุดยอดเลย ของดีๆต้องอนุรักษ์เอาไว้ ไปเดี๋ยวน้าเล็กเอาไป ปลูกไว้ในสวนเอาไปโรยฮะนะบางทีเอาไปโรยๆทิ้งไว้ เดี๋ยวสักวันเราก็จะได้กิน นะ อย่ารอเก็บแต่นกไปถ่ายมูลให้แค่นั้นเองนะหรือว่าไปเก็บตามสวนชาวบ้านเขา ไปเอาไปปลูก